พี่นุชพี่นุช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อ๋อโอ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่นุช่
สวัสดีค่ะลุงชินสวัสดีคะ
สยามปันสุขหัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ล
พร้อมให้และแบ่งปัน และไม่ลื
มรู้
มรู้
รัก
รักสามัคคี
สามัคคีขอตามเมื่อกี้หน่อย
ลุงชินลุงชินไปไกลๆเลยลุงชิน
ขอตามเมื่อกี้หน่อยนะแหม โถ่ ยนิดเดียวโถ่ยก็สามัคคีไง
ไม่ต้องขนาดนั้นอืม
นะครับท่านผู้ชม คนแก่ๆไม่ได้คิดอะไรหรอกเหมือนลูกเหมือนหลาน
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ท่านผู้ชมครับลุงชินนะครับวันนี้ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้มีความศรัทธาอันแรงกล้าพี่นุช
ทำไมเหรอคะ
รบกวนหน่อยดิพาไปหน่อยได้ไหมพาไปสถานที่ที่มีพระพุทธรูปนะที่เป็นปางต่างๆหลายๆปางหลายๆพุทธจริยวัตร
อืม จ้ะ
มีไหมประเทศไทยมีไหม
มี
ที่เดียวเลย
ที่เดียวเลย
แล้วไกลไหม
ไม่ไกลเลยลุงชิน
เราอยู่กรุงเทพ
จ้ะ
แล้วพระพุทธรูปที่จะพาไปอยู่ไกลไหม
อยู่ ไม่ไกลเดินทางสองชั่วโมงเท่านั้น
สองชั่วโมง
สบายสบายใช่ใช่แล้ว
ถึงเลย เสียค่าผ่านประตูไหม
ไม่เสียเงินค่าเข้า
คุยสตางค์ไม่เสียด้วยท่านผู้ชมดีจังเลยเออเออเออ
อ่าแต่มีข้อแม้นะลุงชิน
พ่อแม่
ใช่
อะไรอะพ่อแม่อะไรอะ
เวลาลุงชินไปแล้วเนี่ย
ไปเดินทางไปถึงอ๋อแล้วไงอะ
ใช่ อย่าไปเอ่ออะไรอะคะเรียกว่าไปเกะกะ
อย่าไปอย่าไปทำไม ไม่ให้เกะกะ
ไปแสดงความที่ไม่สำรวมอ่ะ
อ๋อไม่ไปรบกวนท่านผู้ชมเข้าใจแล้วไม่ไปรบกวนบุคคล
ไปรบกวน ใช่ ผู้ที่เขาปฏิบัติธรรมอยู่
อ๋อที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในส่ถานที่นั้น
ใช ใช่นี่แหละสำคัญ
ขอแค่นี้
แค่เนี้ย
แล้วลุงยินขอมั่งได้มา
ได้อะไรอ่ะ
ท่านผู้ชม
อะไรอ่ะ
ขอเลยนะครับเป็นพยานพี่นุชอนุญาตแล้ว
อ่ะ อะไรอะคะ
ขอเติมน้ำมันให้หน่อยไม่ได้เหรอเวลาไปอ่ะไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถอ่ะเติมน้ำมันให้ด้วยนะแต่ขับให้
โหลุงชิน
ทำไมอ่ะ
น้ำมันแพงนะ
โถ่เอ้ยสงสารคนแก่
โห
สงสารคนแก่นะท่านผู้ชมนะนะพี่นุชนะ
เนี่ย ไม่น่ารับปากเลย
แหมทำท่าทางเหมือนเต็มใจ
อืมเอ้า ก็ได้ ก็ได้
<laughs> งั้นก็ไปกันสิเอ้ยเจโย
ทำบุญไป
ตามคติธรรมของชาวพุทธการบูชาพระพุทธเจ้าถือเป็นสิ่งที่ควรกระทำ รูปเคารพถือว่าเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคติการสร้างพระพุทธรูปมาตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์ยังดำรงพระชนชีพ <coughs> นี่ลุงชินนะนะไม่ได้พูดเองนะกล่าวตามตำนานพระแก่นจันทร์นะไม่ได้คิดเองไม่ได้คิดเองตำนานพระแก่นจันทร์บันทึกเป็นพุทธประวัติว่าตอนที่พระพุทธองค์ได้เสด็จไปเทศนาโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และทรงเมตตาประทับอยู่ที่ดาวดึงส์สวรรค์นั้นหนึ่งพรรษา พระเจ้าประเสนทิแห่งกรุงโกศล เมื่อมิได้เห็นพระพุทธองค์มาช้านานก็มีความรำลึกถึงจึงทรงรับสั่งให้ช่างทำพระพุทธรูปด้วยไม้แก่นจันแดงขึ้น ประดิษฐานไว้เหนืออาสนะที่พระพุทธองค์เคยประทับนี่ไงนี่ไงเป็นพุทธประวัตินะเป็นพุทธประวัติจริงๆนะ ในยุคต่อมาจึงมีคติการสร้างพระพุทธรูปเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึง พระพุทธองค์ตลอดจนเพื่อเป็นการแสดงความนับถือศรัทธาโดยพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นก็มีหลากหลายขนาดทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กมีทั้งหลายพุทธจริยวัตรหรือมักจะเรียกว่าหลายปางตามความเลื่อมใสในแต่ละชุมชนนั่นเอง พี่นุช
อะอะไรลุงชินตกใจหมดเลย
พาลุงชินไปที่ไหน พาลุงชินมาที่ไหนเนี่ย
ที่เนี่ยเหรอ
อ๋อ
วิหารพระพุทธไพศาล
วิหารพระพุทธไภสัช
ใช่แล้ว
วัดอะไรอ่ะ
วัดพระบาทน้ำพุ
วิหารพระพุทธไภสัชวัดพระบาทน้ำพุอ้าว
ใช่
ก็ที่มีผู้ป่วยเอดส์ที่เป็น มารักษาตัวเยอะๆสิ
ถูกต้องลุงชินที่เนี่ยแหละ ที่
ที่มีท่านเจ้าคุณอลงกต
ถูกต้อง
เฮ้ย แล้ว ไหนบอกจะพามา กราบนมัสการพระแปดสิบเก้าปางไงล่ะ
อืมที่นี่แหละประดิษฐานพระพุทธรูปแปดสิบเก้าปางชั่วคราว
อ๋อ
นี่ประดิษฐานโดยรอบวิหารพระพุทธไภสัชเลย
ที่บอกว่าจะพามานมัสการ
ใช่แล้ว
พระพุทธรูปจำนวนแปดสิบเก้าปางนั้น
ใช่แล้วอยู่ที่นี่
ขณะนี้ พามาถึงอยู่ที่บริเวณนี้แล้ว
ใช่แล้วลุงชิน
โอ้โหใช่ใช่นู่นสาธุ
เห็นไหมเห็นไหมเออใช่
อุ้ยอย่างนี้ก็มีสาธุ
ลุงชิน
นู่นไปถึงสุดนู่นเลยวิหารนู่นเลยยังมีอยู่เลยพระพุทธรูป
แน่เชื่อแล้วใช่ไหม
โอ้โหเชื่อสิ
ว่าประดิษฐานโดยรอบวิหารพระพุทธไภสัชเลย
แล้ว หลวงพ่อท่านจะประดิษฐานอยู่อย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอ
ไม่ค่ะลุงชินประดิษฐานชั่วคราวเท่านั้น
ฮะ อ๋ออ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วเออนึกออกแล้ว
จำได้แล้วอ่าอ่ะพูดมาเลยจำได้แล้ว
ห้าธันวาคม
ใช่
หลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตบอกว่า
อืม
จะอัญเชิญพระพุทธรูปจำนวนแปดสิบเก้าปาง
ใช่
ไปประดิษฐานที่เอ๊ะชื่ออะไรนะลืมแล้ว
พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ โอ้ลุงชินเนี่ย
<laughs> ท่านผู้ชมครับ อายุน้อย จำอะไรได้แป๊บเดียว <laughs> อะไรนะอีกทีนี้อ่าพุทธอ่าอ่าอ่า
พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิแน่นี่โธ
ศรีสุวรรณภูมิ <laughs> แล้ว พี่นุชตอนนี้
ฮะ ฮะ
ทางวัดพระบาทน้ำพุอนุญาตให้ลุงชินกับพี่นุชไปเดินกราบ
ได้สิลุงชิน
พระได้ไหม ได้เหรอ
อู้หลวงพ่อไม่ได้ห้าม
เอ้างั้นก็ไปสิอู้จะอยู่ทำไมไปแล้วไปไปไป
ไปสิไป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 
สำหรับการสร้างพระพุทธรูปที่พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมินั้นสร้างจากแนวคิดที่มีอิทธิพลในยุครัตนโกสินทร์ใช้ชื่อเรียกพระพุทธรูปที่สร้างว่าพระพุทธศรีสุวรรณภูมิ ออกแบบโดยอาจารย์ปรีชาเถาทองศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยออกแบบทั้งหมด แปดสิบเก้า พุทธจริยวัตรหรือ แปดสิบเก้า ปาง ซึ่งพระพุทธรูปที่อาจารย์ปรีชาเถาทองออกแบบนั้น ไม่ซ้ำแบบนะครับ และแนวคิดปางต่างๆที่มาจากพุทธประวัติทั้งสิ้นแต่ในความแตกต่างก็ยังคงมีความเหมือนส่วนที่เหมือนก็คือพระพักตร์หรือใบหน้าพระทุกองค์จะเหมือนกันนั่นเอง
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน ญาติโยม ส่วนใหญ่ ในช่วงวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาก็คงได้ไป สร้างบุญกุศล บางคนก็ไปที่วัดใกล้บ้าน บางคนก็ไกลบ้านออกไปหน่อยแต่ภายในจังหวัดของตัวเอง แต่
สัมพุทโธ ทิปทังเส โธ นิสินโน เจวมัต ถิเม โก นัญโย โมปภา เค ยัง อา คณเย จกันสโป สาเรียบุตโต จะทังเก เน อารันติเย โอปา ลิจัง วันทิเม ปิจา อานันโท อายัมเพ จะกวัง ปฏิ โม คัลลานโน จะอุตตเร อิลานเน ปิ ลาหุโล ยิเม โค มัง คลา พุทธัง สัพเพ หิตาปะปะติ ทิตา วันทิตาเต จัมเพ หิ สัพพะเร หิ จะโป จิตา
ก็ย้อนกลับไปที่พุทธสถานนะ วันวิสาขบูชา ถ้าเอาแบบเนื้อๆเลยนะพวกเราคนไทยชาวพุทธก็จะ ชัดเจนว่าเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพานที่เราท่องกันมาตั้งชั้นประถมแล้วนะญาติโยม ส่วนในรายละเอียดนั้นก็อยู่ที่คนแต่ละคนจะเรียนรู้ศึกษากัน อย่างประสูติพระองค์ท่านประสูติที่ไหนอย่างไรเราก็รู้กันตั้งแต่เด็กแล้วที่จริงอยู่ในหนังสือนะ ประสูติอย่างไร ถ้าเป็นภาพแบบ ชัดๆในอดีตเราก็จะเห็นว่าเออ พระพุทธมารดานะ ก็จะเสด็จกลับบ้านเกิด จริงๆพระพุทธมารดานั้น อยู่ที่กรุงกบิลพัสแต่เวลาจะคลอดก็ต้องกลับไปที่กรุงเทวหะ แต่ระหว่างเดินทาง วันนั้นก็คือสิบห้าค่ำเดือนหก ปีวอกญาติโยม ปีวอก ในระหว่างเดินทาง พระพุทธมารดาก็ ทรงเจ็บพระครรภ์ก็คือจะคลอดนะฮะ ก็ ให้การประสูตินะ พระสิทธัตถกุมาร ใต้ต้นสาละ มือของพระมารดาก็เหนี่ยวกุกิ่งของสาละ ก็เป็นเรื่องที่พวกเราก็ รู้กันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าพุทธองค์ เมื่อสิทธัตถกุมารประสูติ ยืนแล้วก็เดินนะประทับ ยืนแล้วก็เดินได้ถึงเจ็ดก้าวแล้วก็มีดอกบัวเจ็ดดอกขึ้นมา รองรับที่ ที่เท้าของท่านนะนะ พระบาทของท่าน และท่านก็ ลงชี้นิ้ว ขึ้นไปบนฟ้าซึ่งมีความหมายว่า เราเป็น เลิศในโลก เราจักไม่กลับมาเกิดอีกชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ก็คือเป็นการประกาศให้ โลกและให้ทุกคนได้รู้ ว่านี่คือชาติสุดท้ายของพระองค์ก็หมายความว่าท่านจะมา ตรัสรู้นั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกปีวอกในปีนั้น และเช่นเดียวกันกับการตรัสรู้ ก็ตรงกับ วันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกอีกเช่นเดียวกัน ส่วนเนื้อหาของการตรัสรู้เนี่ย ละเอียดมากญาติโยม พระองค์ทรง ออกผนวชหรือออกบวช พวกเราคงจะจำได้นะว่าเสด็จ ออกกับ ทรงม้า ชื่อกันทกะมีนายชนะ นะเป็นผู้ที่เสด็จตามพระองค์ไป ไปถึงริมฝั่งแม่น้ำพระองค์ท่านก็อธิษฐาน แล้วก็ใช้ พระขันปลงผมนะคือตัดผม ประกาศการ บวชนะการออกบวช อย่างเป็นทางการ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่เราจำได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเนี่ยเป็นเรื่องราวที่พุทธองค์พระพุทธเจ้าของเรา ประสูติและก็ออกบวช แล้วก็ไป บรรลุ ใต้ต้นโพ ตรัสรู้ใต้ต้นโพ พุทธองค์ ของเราทั้งหลายเนี่ย ตรัสรู้ใต้ต้นโพแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปจะตรัสรู้ใต้ต้น กากระทิงญาติโยม หลวงพ่อจึงชวนญาติโยมปลูกต้นกากระทิงกันเป็นจำนวนมาก ทำไมเราจะต้องปลูกต้นกากระทิง เพราะต้นกากระทิงนี้เป็น ต้นไม้ที่ พุทธองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป จะมาตรัสรู้ใต้ต้นกากระทิงแต่ต้นไหนที่หลวงพ่อก็ไม่อาจจะทราบได้ แต่เพื่อให้เป็นการ สร้าง สัญญาคือความจำได้หมายรู้เป็นแรงอธิษฐานของพวกเรา ใครได้ปลูกต้นกากระทิง ก็เหมือนกับเราได้มีส่วนนะ ปลูกต้นไม้ที่ พุทธเจ้าพระองค์ต่อไปเนี่ยจะมาตรัสรู้นั่นเองนะ ส่วนเรื่องของการตรัสรู้เนี่ย คือถ้าจะอธิบายเป็น เป็นธรรมะ โดยละเอียดแล้วเนี่ยยากมากที่เราจะเข้าใจ เราต้องมีเวลาเรียนรู้พิจารณามากมายและเกิน นะแต่โดยย่อแล้วพระองค์นั้นทรงตรัสรู้อะไรการตรัสรู้ก็คือรู้ความจริงนั่นเอง สัจธรรม ซึ่งสัจธรรมในที่นี้หมายถึงอริยสัจสี่ ความจริงสี่ประการความจริงอันประเสริฐสี่ประการก็คือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคอันนี้คือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ แต่สาระสำคัญของการตรัสรู้นี้เนี่ยหลวงพ่อก็ขอ ให้ภาพที่พวกเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ก็คือพระองค์ได้ทรงตรัสรู้ความจริงที่ว่าสังขารทั้งหลายนี้เนี่ย ไม่มีตัวตนที่แท้จริงหรือธรรมทั้งหลายไม่มีตัวตนที่แท้จริง จึงถ้าเป็นภาษาพระท่านก็จะ ใช้คำว่าสัพเพธัมมาอนัตตาติ เพราะสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ต่างๆที่เราเห็นเราได้ยินได้สัมผัสทั้งหมดนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริง เป็นเพียงตัวตนชั่วคู่ชั่วขณะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุตามปัจจัย ดูอย่างง่ายๆเหมือนเราพ่อแม่เราปู่ย่าตาทวดเรา เราเกิดมาสุดท้ายก็ ล้มหายตายจากไม่ได้มีตัวตนของตัวเองจริงๆ
โอ้โหพี่นุช
ทำไม
พระแปดสิบเก้าปางที่วัดพระบาทน้ำพุนะพี่นุชท่านผู้ชมครับสวยจริงๆผมไปกราบนมัสการมาแล้วครับ
บอกแล้วว่าสวยเห็นไหม
เห็นนะสิ
ลุงชินเออ
นอกจากไปกราบพระนะพี่นุชท่านผู้ชมครับยังได้ธรรมะมาด้วยนี่
อุ้ยได้ธรรมะมาด้วยเหรอ
เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเล่าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา
โอ้ โอ้โหลุงชินเก่งมากเลยอ่ะไม่นึกไม่ฝัน
เก่งเก่งอยู่แล้วก็ไปเห็นที่เขาติดไว้ที่ใต้ต้นงิ้วอ่ะ
โอ้โห
ก็เลยจำเอามา
นี่ดีมากเลยลุงชินเก่ง
ดีดีอย่างเงี้ยนะพี่นุช
อืม
เติมน้ำมันรถให้อีกถังหนึ่งได้ไหม
ยังไง
<laughs> น้ำมันหมดแล้วครับท่านผู้ชมน้ำมันหมด
อะไร ลุงชิน
จ๋า
เติมมาแล้วลุงชินหมดได้ยังไง
ก็พี่นุชอยากจะรับประทานอาหารกลางวันเป็นอาหารอีสาน
อ่า อ่า
ลุงชินก็พาไปรับประทานที่โคราชนครราชสีมา
อะไรนะลุงชินจะมา
โคราชครับ
มาลพบุรี
จ้ะ
ลุงชินไปโคราชมันคนละทางกันเลยนะ
จ้ะ ก็ขับอย่างนี้ไงขับอย่างนี้ขับอย่างนี้
โห ใครสอนลุงชินขับรถเนี่ย
โอ้ยเรียนเอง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 
โอ้โห ไม่ไหวเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ สงสัยรายการสยามปันสุขเราสองคน จะต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเพราะจะรีบไปพาลุงชินไปเติมน้ำมันดีกว่า
จ้ะงั้นก็ลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอแล้วลุงชิน
ทำไมอ่ะ
เติมน้ำมันครั้งหน้าลุงชินเติมเองนะ
เออเออ ไม่มาก็ได้